Versace.
Versace, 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 Versace.
นี่คือเรื่องราวของราชานักออกแบบ ผู้สร้างอาณาจักรที่อาบด้วยทองคำและความเซ็กซี่ที่ไร้ขีดจำกัด แต่เบื้องหลังความหรูหราที่เขาเสกสรร มีเงาของความตายซ่อนอยู่ เขากล้าท้าทายโลก เขาถูกสาปด้วยความงามและชื่อเสียงที่ตัวเองสร้างขึ้นมา ในท้ายที่สุด ความรุ่งโรจน์อันยิ่งใหญ่ได้กลายเป็นบ่วงโซ่รัดคอเขาเอง จานนี่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ในเมืองเรโจคาลาเบรีย ทางใต้ของอิตาลี ดินแดนที่ทั้งยากจน แต่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และซากปรักหักพังของกรีกโบราณ ที่นี่คือสนามเด็กเล่นของเขา ความคอนทราสต์ที่ดิบเถื่อน ระหว่างความมั่งคั่งทางโบราณคดี กับความเป็นจริงที่แสนลำบาก ได้หล่อหลอมความทะเยอทะยานที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือจุดกำเนิดของสไตล์บาโรกกับร็อกแอนด์โรลที่ผสมผสานความคลาสสิกของเสากรีกเข้ากับความดิบเถื่อนของท้องถนน เขาสูญเสียพี่สาวตั้งแต่ยังเด็ก ซึ่งเป็นบาดแผลที่สอนให้เขารับรู้ถึงความเปราะบางของชีวิต และผลักดันให้เขาแสวงหาความยิ่งใหญ่ เพื่อเอาชนะความไม่จีรังของโลก เขาปฏิเสธความเรียบง่าย เพราะสำหรับเขาชีวิตที่สั้นนักควรถูกประดับด้วยความงามที่แสนอึกทึก เมื่อ Versace ก้าวสู่มิลาน เขารู้ว่าต้องมีสัญลักษณ์ที่ทรงพลังที่สุดในการท้าทายแฟชั่น เขาเลือกเมดูซ่า นี่ไม่ใช่นางปีศาจธรรมดา แต่เป็นเทพธิดาที่มีพลังอำนาจอันบริสุทธิ์และน่ากลัว ความงามที่สามารถเปลี่ยนผู้ที่จ้องมองให้เป็นหินได้ เจียนนี่ต้องการให้เสื้อผ้าของเขามีพลังทำลายล้างแบบนั้น โลโก้เมดูซ่าที่มีลวดลายกรีกโบราณที่ซับซ้อน ได้กลายเป็นการประกาศสงครามกับแฟชั่นที่จืดชืด ในยุคนั้นเมดูซ่าจึงเป็นตัวแทนของพลังอำนาจผู้หญิง ความเย้ายวนที่อยู่เหนือการควบคุม และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความงามและความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ย่อมมาพร้อมกับอันตรายร้ายแรง มันคือคำประกาศว่า แบรนด์นี้จะไม่อ่อนข้อต่อความสุภาพใด ๆ และจะโอบรับความเป็นเพศอย่างเต็มตัว และมันคืออำนาจและความเย้ายวนที่ได้พาเขาเข้าสู่สายตาของคนบ้าคลั่ง
ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด อาณาจักร Versace ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับการแบ่งบทบาทที่เฉียบคม นี่คือธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความรักและความสามารถของครอบครัว ซานโต พี่ชายผู้เชี่ยวชาญการเงิน คือผู้ที่ทำให้ธุรกิจของศิลปิน อย่างจานนีไม่ล่มสลาย เขานำความมีระเบียบมาสู่ความบ้าคลั่งสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือ ดอนนาเทลล่า น้องสาวผู้เปี่ยมเสน่ห์ เธอไม่ได้เป็นแค่น้องสาว แต่คือมิวส์ที่จานีสร้างขึ้น เธอคือภาพจำของหญิงสาว Versace ที่พร้อมจะโชว์ผิว และโอบรับความมั่นใจแบบสุดโต่ง ดอนนาเทลล่าคือพลังงานแห่งปาร์ตี้ และเป็นผู้ที่ช่วยให้จานนีเชื่อมโยงแฟชั่นชั้นสูง เข้ากับวัฒนธรรมป๊อปได้สำเร็จ Versace คือผู้สร้างความแตกแยกอย่างแท้จริง เขาไม่สนใจความมินิมอลลิสต์และความประหยัดถ่อมตัวของคู่แข่งอย่างอาร์มานีหรือแคลวิน ไคลน์ นี่คือสงครามแฟชั่น จานนี่เชื่อว่าการปกปิดคือความขี้ขลาด เขาใช้ลายพิมพ์ที่กรีดร้องออกมาเป็นสีทอง ชุดรัดรูปที่ทำจากหนัง และผ้าคล้ายตะข่ายโลหะที่เรียกว่าโอโรทอน ซึ่งสร้างลุคให้ผู้หญิงเหมือนเทพธิดาที่สวมเกราะและอาวุธ ชุดเดรสของเขาเต็มไปด้วยสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความเย้ายวน เขาผสมผสานศิลปะบาโรกเข้ากับวัฒนธรรมป๊อปอาร์ต สร้างความฟุ่มเฟือยที่ไม่เคยมีใครกล้าทำ เขาประดับชุดด้วยโซ่ทอง ผ้าไหมที่มีลวดลายซับซ้อน นี่คือความฟุ่มเฟือยที่ไร้การขอโทษ มันคือการฉลองความรวย ฉลองเซ็กส์ และฉลองการมีชีวิตอยู่ และเป็นสิ่งที่ทำให้คนดังทุกคนต้องการมัน จันนี่ไม่เพียงออกแบบเสื้อผ้า แต่เขายังออกแบบดารา และสร้างคำว่าซูเปอร์โมเดลให้มีน้ำหนักอย่างแท้จริง ก่อนหน้า Versace โมเดลเป็นเพียงไม้แขวนเสื้อ แต่จานนีผลักดันให้นาโอมิ ซินดี้ ลินดา และคริสตี้ กลายเป็นคนดังที่ทรงอิทธิพลและมีค่าตัวมหาศาล พวกเธอไม่ใช่แค่เดิน แต่พวกเธอคือ
เทพธิดาผู้ยิ่งใหญ่ในเทพนิยายของเขา
ฉากประวัติศาสตร์ที่พวกเธอเดินพร้อมกันบนรันเวย์ในเพลง
Freedom nineties
ของจอร์จไมเคิลไม่ใช่แค่โชว์แฟชั่น แต่คือการประกาศอิสรภาพของยุคสมัย มันคือการรวมพลังของความงาม อำนาจ และชื่อเสียงเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ จานนี้ทำให้โมเดลมีชื่อเสียงระดับโลก และชื่อเสียงนั้นก็ย้อนกลับมาส่งเสริมให้ Versace กลายเป็นตำนานที่แตะต้องไม่ได้ จานนี่เลือกที่จะใช้ชีวิตเหมือนกษัตริย์ใน CasaCasuarina คฤหาสน์หรูหราที่ไมอามี่บีช ทุกตารางนิ้วคือการเฉลิมฉลองชีวิตและศิลปะ กำแพงประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนังอิตาลีโบราณ สระว่ายน้ำฝังทอง ยี่สิบสี่ กะรัต คฤหาสน์นี้ไม่ใช่แค่บ้าน แต่เป็นวิหารส่วนตัวของเขา มันคือความยิ่งใหญ่ที่ท้าทายโชคชะตา และเป็นฉากหลังอันโออาของชีวิตเซเลบริตี้ จานนี่อาศัยอยู่ที่นั่นกับคู่รัก อันโตนิโอ ดาอามิโก อย่างเปิดเผยและภาคภูมิใจ CasaCasuarina คือป้อมปราการทองคำที่ในท้ายที่สุดก็ไม่สามารถปกป้องราชันที่อาศัยอยู่ภายในได้ แต่ความหรูหราที่ส่องประกาย ย่อมดึงดูดความมืดมิด
AndrewCunanan ฆาตกรต่อเนื่องคู่นี้คือ ภาพสะท้อนด้านมืดของความทะเยอทะยานที่ล้มเหลว เขาหลงตัวเอง หมกมุ่นกับความมั่งคั่งหรือชื่อเสียงอย่างผิดปกติ เขาใช้ชีวิตด้วยคำโกหก หว่านเสน่ห์และใช้ความรุนแรงเพื่อแย่งชิงสิ่งที่ตัวเองไม่มี คูนานันได้ฆ่าเหยื่อมาแล้วสี่รายอย่างเหี้ยมโหด ทั้งอดีตคนรักและมหาเศรษฐี เป้าหมายของเขาไม่ใช่เงินหรือทรัพย์สิน แต่คือการทำลายสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จที่เขาไม่วันได้ครอบครอง คูนานันไม่ได้อยากฆ่าคน แต่เขาต้องการจบชีวิตตัวเองด้วยการทำลายสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้โลกจดจำ เขาต้องการให้ชื่อของเขาถูกผูกติดกับตำนานตลอดไป ในจิตใจที่วิปริตของเขา Versace คือรางวัลสุดท้าย ราชาแห่งความยิ่งใหญ่ต้องล้มลงด้วยน้ำมือของบุคคลสำคัญอย่างเขาเอง การสะกดรอยตามอย่างเงียบงันในไมอามี่ทำให้เขาเข้าใกล้กรงทองคำนั้นขึ้นทุกที จานนี่รอดพ้นจากโรคมะเร็งหูมาได้ แต่ชีวิตของเขากำลังเผชิญกับเงาที่น่ากลัวกว่านั้น ในเช้าตรู่ของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ไม่มีสัญญาณเตือนใดๆ คูนานันที่ซุ่มรออยู่ เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เขาไม่ได้ถูกลอบสังหารในมุมมืด แต่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมและจงใจ ที่ขั้นบันไดหินอ่อนที่เต็มไปด้วยแสงแดดหน้าบ้านของตัวเอง คูนานันจ่อยิงจานนี่สองนัดที่ศีรษะ เสียงปืนดังสนั่นทำให้อาณาจักรแฟชั่นที่เต็มไปด้วยแสง สี และความสุขุมมลายหายไปในพริบตา เลือดของราชันอาบพื้นคฤหาสน์ที่เคยส่องประกายด้วยทองคำ การลอบสังหารนี้คือการล่มสลายของสัญลักษณ์ ที่เกิดขึ้นต่อหน้าสาธารณชน มันคือจุดจบที่ดิบและป่าเถื่อนที่สุด ของชายที่ใช้ชีวิตอย่างประณีตที่สุด แอนโตนิโอ ดามิโก คู่รักของเขา เป็นคนแรกที่พบร่างของจานนี่ ความหวาดกลัวนั้นกลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหาย
เพียง แปด วันต่อมา
AndrewCunanan
ฆ่าตัวตายเพื่อหนีการจับกุมในห้องเรือ แต่บาดแผลที่เขาทิ้งไว้ให้กับครอบครัว Versace นั้นยากจะเยียวยา ความตายของจานี่ทำให้โลกแฟชั่นหยุดนิ่ง ดอนาเทลล่าต้องแบกรับภาระหนักอึ้ง ทั้งความเศร้าส่วนตัว และการนำพาอาณาจักรมูลค่ามหาศาลต่อไป ในฐานะทายาท เธอต้องพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า เมดูซ่าจะไม่ยอมแพ้ และตำนานของพี่ชายจะต้องดำเนินต่อไป แม้จะเปื้อนเลือดก็ตาม นี่คือการสืบทอดบัลลังก์ที่ไม่มีใครอยากได้ แต่เธอต้องสวมมงกุฎแห่งความเจ็บปวดนั้นด้วยความภาคภูมิ เธอกลืนความเศร้าไว้ภายใน และกลายเป็นภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและเย้ายวนยิ่งกว่าเดิม เพื่อประกาศให้โลกแฟชั่นรู้ว่า Versace ยังอยู่ และจะอยู่ตลอดไป จานี่ Versace จากไปอย่างน่ากลัวและไม่ยุติธรรม แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้คือ มรดกแห่งความกล้าหาญที่ไม่ยอมจำนนต่อขนบธรรมเนียม เขาทำลายกฎทั้งหมด เขาทำให้โลกแฟชั่นกลายเป็นรันเวย์แห่งดวงดาว เขาทำให้ความฟุ่มเฟือยเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาและเข้าถึงได้ แต่ความปรารถนาที่จะเป็นตำนาน การสร้างสัญลักษณ์ที่แข็งแกร่งอย่างเมดูซ่า ซึ่งจ้องมองผู้คนให้กลายเป็นหิน ท้ายที่สุดแล้ว เมดูซ่าก็หันมาจ้องมองเจ้านายของตัวเอง ความรุ่งโรจน์ที่สว่างจ้า ดึงดูดเงาที่มืดมิดที่สุดเข้ามาสู่บันไดทองคำของเขา ตำนานของ GianniVersace ไม่ใช่แค่เรื่องราวของผ้าและด้าย แต่มันคือคำเตือนอันยิ่งใหญ่และนิรันดร์ถึงราคาที่ต้องจ่ายของความทะเยอทะยานที่ไม่มีขีดจำกัด เขาคือราชัน ผู้ถูกเมดูซ่าสาปให้เป็นอมตะ ด้วยเลือดและโศกนาฏกรรมณขั้นบันไดของความฝันของเขาเอง